จ้า ธรรมดาจ้ะธรรมดาธรรมดา <laughs> โอ้ยบ้าเราเล่นเราเล่นขอบคุณมากนะคะน่ารักมากเลยนะจ๊ะเอาละค่ะ มาถึงเพลงสุดท้ายในวันนี้แล้ว อย่ามาโหยข้างในดีใจใช่ไหมล่ะจะได้เจอกันนภัส ฉันรู้นะ เอาเหรอไม่เหรอโอเค <laughs> โอเคมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วเพลงนี้ ทุกคนจะต้องชอบแน่นอนเป็นเพลงต้องบอกว่าน้องไม่ถนัดเลยไหนขอ music เลยได้ไหมคะขึ้นต้นมาเลย ไม่ถนัดเลย ไม่ใช่แนวน้องเลย แต่น้องทำได้เพื่อทุกคนรู้ว่าทุกคนชอบมา มาเลยจ้า ยังไงยังไงนั่งอยู่ทำไมจ้านั่งอยู่ทำไมเร็วเร็วเร็ว ว่าเพียงแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกรักเธอว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะเรียกมาไปกลัวมันไม่ดีไม่งามเฮ้เฮ้ ก็เลยแค่ฟองทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอและเธอเข้าทางเราเอ่ยอยากบอกจังเลยจะเบอร์ให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอ้าเฮ้เฮ้เฮ้ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ เอ้าลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ย ใจคงขาดดี หากเธอโดนซึ่งก็มีมือดีใช่ไหม รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจและใจให้พี่ไว้ก่อน นะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอ้าเฮ้เฮ้ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ เอ้าลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจ นเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ยโอ้ตายโอ้ตายขอบคุณมากค่ะ เอาถ่ายรูปนะจ๊ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ่ายรูปแล้วมานี่เลย ค่าถ่ายรูป ค่าถ่ายรูปมาเลยจ้า มา อ่ะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า อ้าวเฮ้เฮ้เฮ้อ่ะท่านกำลังเข้าสู่บริการฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ไม่ลองบ้าง เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ขอบคุณมากค่ะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ไม่ได้ไม่ได้ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากเอาตรงนี้ก็ได้หัวใจ อ่ะ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย กราบงามๆสามทีนะจ๊ะ อืม ขอบคุณมากเลยนะคะ เอาล่ะฉันเอาน้ำนี้กลับบ้าน <laughs> ลอกลอกลอกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ วันนี้หวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกนะคะ ขอบคุณมากแล้วถ้าคราวหน้าเจอกัน อย่าลืมมาร่วมสนุกกันแบบนี้ โอเคไหมจ๊ะ โอเคจ้ะ ตอนนี้นะหมดเวลาของน้องแล้ว โอ้ยแหมโอ้ย อืมรู้ว่าข้างในเนี่ยดีใจสุดๆนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้มาพบกับ หนุ่มคนนี้กันเลยดีกว่านะคะ ที่คนรอคอยมานานแสนนานนะคะ ตอนนี้มาพบกับกันนภัทรเลยค่ะ